สวัสดีครับผม หายไปนานครับไม่ค่อยได้ลงคลิปครับแต่วันนี้มี เรื่องดีๆมาบอกนะครับ ปกติจะเป็นการเสนอคลิป การทำรองเท้านะครับ ก็ คนที่ติดตามก็จะรู้ดีนะครับ ไม่ค่อยได้ ครับ นี่เวลาเท่าไหร่ครับผมนานๆลงทีก็แต่ จะหาสิ่งที่มีประโยชน์ นะครับผม มาเสนอครับสำหรับช่องผมนะครับผม ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดนะครับแชร์นะครับเพื่อจะได้ให้คนที่ยังไม่รู้นะครับ ได้รู้แล้วก็ได้ทำเป็นนะฮะส่วนมากจะเป็นพวก งานรองเท้าพวกนี้นะครับแต่วันนี้ไม่ใช่ครับวันนี้เจอสิ่งที่ว่า อ่าน่าจะช่วยเหลือนะครับ กันได้ครับ ง่ายๆครับวันนี้จะเป็นการ ใช้แป้งครับล้างเครื่องเงินปกติผมก็ไม่เคยรู้นะครับผมแต่ พอดีเจอเข้ากับตัวเองเออ แป้งมันก็ล้างเครื่องเงินได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ นี่สร้อยเงินนะครับอันนี้ ล้างมาแล้วครับ ไม่ได้ใช้น้ำยาล้างนะครับผม ใช้แป้งครับ บางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าใช้แป้งได้ นะครับแป้งที่เข้ามา ทาหน้าอะไรนี่แหละครับผม นี่เจอกับตัวเองตอนแรกคิดว่าเอ๊ะแป้งมันจะใช้ได้เหรอ มาล้างเครื่องเงินนะครับมาเช็ดเครื่องเงินให้ ให้มันใหม่เหมือนเดิมที่มันเป็นสนิมเป็นมันออกดำๆเครื่องเงินใช้นานๆมันจะดำนะครับนี่นี่คือกรอบผ้าครับ เดี๋ยวจะล้างให้ดูครับว่าแป้งล้างได้จริงหรือเปล่านะครับผม แล้วจะเป็นแป้งแบบไหนครับ อันนี้ พอดีผมเจอมากับตัวเองคือ มีคนแนะนำอีกทีหนึ่งคนบอกอีกทีนึงแล้วก็เลยมาเสนอนะครับมานำเสนอให้ อ่าคนที่ติดตามคนที่ยังไม่รู้นะครับคนที่รู้ก็อ่ารู้ไปก็ทำไปแต่ว่าคนที่ยังไม่รู้นะครับ อาจจะคาดไม่ถึงว่าไอ้แป้งล้างเครื่องเงินได้เลยของใกล้ตัวมากที่สุดนี่นะครับ อ่าผมก็ ตอนแรกไม่ ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้แต่พอเขาทำให้ดูเออใช่ ล้างได้จริงและก็ง่ายด้วยเราไม่ต้องไปซื้อน้ำยาอะไรเลยนะครับ ใช้แป้งนี่แหละ แต่ต้องเป็นแป้งแบบไหนครับนี่คือแป้งทาหน้าที่ นะฮะเราไม่ได้นำเสนอยี่ห้อแป้งนะครับนี่ แป้งตัวนี้ใช้ไม่ได้ครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับ เดี๋ยวมันจะลองดู นี่ฮะ อันนี้สร้อยนี้มันขัดไปแล้วนะครับนี่ แต่นี่คือยังไม่ได้ขัดนี่แป้งธรรมดานะฮะที่ทาหน้าแป้ง นี่ขาวแป้งนะครับเงินยังไม่ได้เอกสนิมยังไม่ออกนะครับ นี่ขาวแป้งเฉยๆนี่แป้งนี้ไม่ออกนะครับ นะฮะ แป้งนี้ไม่ออกนะครับ ผมไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยเดี๋ยว หาทิชชู่อ่ะเช็ด อันนี้ไม่ออกนะครับเนี่ย เช็ดให้ดูเลยนะ ตัวนี้ไม่ออกครับแป้ง แป้งทาหน้าแบบนี้ไม่ออก เขาใช้แป้งอะไรครับนี่ครับแป้งตัวนี้ครับ บางคนอาจจะใช้อยู่นะครับ อ่าเห็นไหมครับบางคนร้องอ๋อเลยครับอ๋อแป้งแบบนี้เหรอ อันนี้แรงนะครับแป้งแรงกว่าตัวนั้นเออแป้งก็มีแรงมีอ่อนนะครับเนี่ย เราเลือกแป้งอะไรเดี๋ยวจะบอกทีหลังครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูครับว่าออกจริงหรือเปล่าไม่ใช่โกหกนะครับอันนี้ผมเจอมากับตัวเลย เลยเอามาบอกต่อนะครับนี่ผมจะเช็ดให้ดูเนี่ยฮะ นี่เห็นไหมฮะมือผมดำปีเลยฮะเนี่ย เริ่มออกแล้วครับเนี่ยแค่เช็ดแค่นี้ อ่าฮะนี่แป้งเนี่ยแป้งนี้ออกครับเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับเริ่มขาวแล้วครับ แค่เอาเอาแป้งทาแล้วมือลูบหรือเอาผ้าเช็ดก็ได้ฮะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองเอามือลูบแล้วสนิมตัวที่ ติดกับเงินดำๆมันจะติดมือเราเลยเห็นไหมฮะเนี่ยออกดำเลยครับเนี่ย เออ ผมว่าวิธีนี้ผม เพิ่งรู้ว่าผมเพิ่งก็เลยเอ๊ะ เอามาลงคลิปให้ดูดีกว่าเผื่อมีคนสนใจไม่ต้องไปซื้อน้ำยาหาน้ำยาอะไร นี่ฮะ ใหม่เลยครับเห็นไหมใช้แป้งเลยนะฮะ เนี่ยแค่เอาเอาแป้งลูบๆแล้วเช็ดๆนะครับ ไม่ต้องไปแช่น้ำอะไรเลยฮะนี่เงาวับสวยเหมือนเดิมเลยฮะกรอบกรอบเงินครับ ทิชชู่นะครับเอาเอาทิชชู่หรือผ้าเช็ดอันนี้ผมไม่ได้เตรียมตัวไว้นะครับ พอดี เออ ไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงนี้นี่เราไม่ต้องไปจ้างใครมาขัด ไปซื้อน้ำยาอะไรนะครับเราใช้แป้งตัวนี้ทาแล้วก็เช็ด เครื่องเงินนะครับเครื่องเงินนะครับจะใหม่เลยครับ อย่างอื่นผมยังไม่ได้ทดลองนะครับไอ้นี้ พอดีเจอกับการใช้กับเงินก่อนก็เลยเอามา ลงให้ชมเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนติดตาม ถ้ามีประโยชน์เห็นว่ามีประโยชน์ก็กดนะครับแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับ เผื่อคนอื่นจะได้ใช้ตาม แล้วก็ทำเองได้ครับไม่ต้องไปจ้างคนอื่นเขาแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินออกไปข้างนอกสั่งแป้งนะแป้งเดี๋ยวจะบอกว่า หาซื้อได้ที่ไหนครับ นะฮะแป้งนี้นะครับ เขาเรียกแป้งจีนครับเนี่ย บางคนก็รู้แล้วอ๋อหาซื้อได้ที่ไหนครับ นี่ฮะ ครับ เห็นไหมครับใหม่เลยครับอันนี้ผมขัดให้ ชม นะครับ ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าโกหกโม้หรือเปล่าเนี่ยไอ้ที่แป้งขัด เงินออกเนี่ย อ่าแป้งทาหน้าเนี่ยฮะ แต่ไม่ใช่แป้งที่ว่าไอ้นี่นะครับมันเป็นแป้งจีนนะครับเขาเรียกแป้งจีนนะครับ แป้งธรรมดาก็ดู ทาให้ดูแล้วไม่ออกอันนี้แป้งจีนนี่มันแรงนะครับ กัดออกเลยครับขาวนะฮะ ขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดสักพักนึงอันนี้ขัดให้ดูนะครับว่าอ่ามันเป็นเรื่องจริง มีประโยชน์ครับ ถ้าติดตามแล้วมีเรื่องอะไรที่มันผมเจอแล้วมันมีประโยชน์พอที่จะช่วยเหลือกันได้ ช่วยกันบอกต่อกันนะครับ เพราะว่ายุคนี้ก็นะครับอยู่บ้านโควิดระบาด ไม่อยากออกไปไหนนะครับเออนั่งดูเครื่องเงินเครื่องอะไรเก่าๆเห็นมันดำก็ ทำยังไงจะให้ออกไม่ต้องไปซื้อน้ำยานะครับซื้อแป้ง จีนนี่มาใช้เลยครับออกแน่นอนครับ โอเคครับ คลิปต่อไป เดี๋ยว เจออะไรที่มันมีประโยชน์นะครับ ผมก็จะลงให้ชมครับ โอเควันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะลง ที่มีประโยชน์นะครับผมถ้าไม่มีประโยชน์ จะไม่นำเสนอครับสำหรับช่วงนี้ครับ ครับสวัสดีครับ